ไม่เขียนว่า ไม่เขียน
มันแน่นกว่า
ไม่นี่อีกเจ้าหนึ่ง
ไม่มีตาประทับ
น่าจะเยอะกว่า
1 กับ 2ตัวนี้น่าจะเยอะกว่า
ไปนับที่นู่น
ครับ
แต่นี้มีตาใส่ครับ
ตัวนี้จะใส่หมายเลขเฉย
200 เม็ดมันมีเม็ดนะ จะเป็นเม็ดส้ม199 เม็ด ยาที่ตรวจสอบ เป็นยาทดสอบเรา ในช่วงเดือนธันวาคมซึ่ง เป็นช่วงที่มีการเทศกาลนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ ชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองได้เน้นย้ำเรื่องการมาตรการในการสกัดกั้น โดยจึงมีการวางกำลังตลอดแนวชายแดน ในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด โดยผลการปฏิบัติงานในวันนี้ที่ผ่านมาเกิดจากการวางแผน กับภาพข่าวที่ปรากฏ ขอให้ พี่น้องประชาชนได้มั่นใจใน การทำงานของทหารตำรวจฝ่ายปกครองในพื้นที่ตามแนวชายแดน ซึ่งจะประสานงานร่วมกันในการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด ให้เกิดผลสำเร็จ เพื่อไม่ให้มีการลักลอบลำเลียงเข้าสู่ในพื้นที่ตอนในต่อไปครับ